Outriders worldslayer สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ The pkubso Channel นะครับกับ Outriders worldslayer นะครับใน part นี้นะฮะเรากลับมาที่ริฟทาวน์นะครับแต่ที่กลับไปเก็บรุชานะครับพร้อมทั้งอัลมาที่กลับมาด้วยนะครับโดยเธอยืนยันว่าอยากจะมาพบกับผู้นำของเราซึ่งก็คือชิรานั่นเองนะครับผมกับ
Okay.
quest เนี่ย เรากลับมาที่ริฟทาวน์นะครับพร้อมทั้งรุชาและก็อัลมานะครับคนที่ยืนยันว่าอยากจะเจอกับผู้นำของเราและก็มีทางเดียวต้องฝากไปนะครับกับการโจมตีอย่างโหดเหี้ยมเลยครับของเหล่าสัตว์ประหลาดทั้งหลายเราจะต้องปกป้อง ฐานทัพแห่งนี้แล้วก็ ต้าน พวกสัตว์ประหลาดที่บุกเข้ามาให้ได้นะครับผมโดยที่ทำไมไม่หยิบปืนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อาจจะต้องเป็นเรื่องวิ่งกันไปก่อนนะครับงั้นไปลุยเรื่องกันต่อดีกว่าเลยว่ามีอะไรรอพวกเราอยู่นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ ไป save ด้วย อ้าว ไอ้ขายปืนไปไหนเนี่ย ชิระ พวกเขาตายหมดเลยอะ งั้นเราต้องหวังพึ่งนายคนเดียวแล้วล่ะตอนเนี้ย ระหว่างเรากับปีศาจมีแค่กำแพงเท่านั้นที่กั้นไว้ได้นายต้องตรึงมันไว้ให้ได้นะ มาเต็มเลย โอ้ บ้า รอเลอร์ นี่ชิระจะตึงไม่นานขนาดไหนเนี่ยขอแผนสำรองหน่อยสิอ๋อนึกแผนออกพอดีเลยปึ๊บขึ้นมาในหัวเนี่ย ฉันเคยวางระเบิดไว้รอบๆกำแพงเชื่อมกับถังเชื้อเพลิงไว้เผื่อมีอะไรฉุกเฉินน่ะงั้นก็จุดระเบิดให้มันตายห่ากันหมดเลย ไหนอีก นี่ผมนึกว่าไม่ได้เก็บ เหรอ โอ้โหอย่างบึ้ม อย่างกับเทศกาลดอกไม้ไฟเลยเนี่ย เอามันมาอุ้ย อ้าวไปไงมาไงเนี่ยไม่ได้ผลไปเยอะกว่าเดิมอ่ะอ๋อไม่นะ มันหิวไปจากไหนเนี่ยสงสัยหิวเต็มที่แล้วมั้งเนี่ย มาเดินทะลุไฟมาดื้อๆเฉยๆเลย สงสัยจะต้องขุดวิธีเก่าๆมาใช้ซะแล้วงานนี้ มาอีกแล้ว ไอ้แบ็คแมน เอาแบ็คไก่ ไว้ไม่โดน มาก่อน มา มา ว่ะ อุ้ย เจ๊ไก่ที่แรงเลย เฮ้ย อุ้ย เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย ไม่หยุดจัดไม่หยุดจัด เออ เอ้ย อย่ามาใกล้ คิดว่าน่าจะหมดแล้วอ่ะแต่แค่ตอนนี้นะ ขอบคุณพระเจ้าพวกเราคงไม่รอดได้ถ้าไม่มีนายนะไอแซค อย่างน้อยนายก็มาช่วยต่อลมหายใจพวกเราสักนิดก็ยังดีอ่ะ ไม่มีปัญหาสำหรับเธอแล้วเนี่ยฉันพร้อมเสมอได้ชิระแล้วก็ฉันมีอะไรจะให้เธอรู้อ่ะถ้ามันมีปาฏิหาริย์ก็อาจจะดี เอาล่ะมีลิฟต์ตรงมาที่บังเกอร์ตรงนี้ใกล้ๆแถวที่นายอยู่น่ะมันจะพานายมาหาฉัน ใช่เปล่า โอเค วิธีเปิดเป็นอนาล็อกว่า ไม่มีเลยตัวอะไรตามมาด้วย ตายหมดแล้วสินะ เขาบอกว่าพายุจะแรงที่สุดในคืนนี้ แล้วเราจะไม่มีโอกาสรอด กว่า30 ปีกับสงครามบ้าๆเนี่ย สู้ไปเพื่ออะไรกันเนี่ยมันยังไม่จบหรอกนะ แต่เรามีวิธีที่จะหยุดพายุบ้าๆเนี่ยไซดี้พูดถูกอะ เราพาใครบางคนมาพบกับคุณนะ พาหลวงพี่ที่ไหนมาเนี่ย หลวงพี่อะไรหลวงเจ๊สิคะฉันมีของจะมาอวด ลูดชาดชิ้นสุดท้าย อีรุก อิตาเร่ จะช่วยพวกคุณทุกคนแต่ว่าเอามาอวดเฉยๆไม่ได้กะให้ แล้วมึงจะมาอวดเพื่อ เพราะว่ามีแค่ศัตรูของคุณเท่านั้นที่จะทำลายมันได้ เรื่องนี้ฉันจัดการเองเถอะนะ
ไม่ คุณก็เห็นแล้วนี่ บ้านเมืองของฉัน คนของฉัน ไม่มีอนาคตดีๆรออยู่ทั้งนั้นถ้าหากไม่มีสงคราม ไม่มีอิตาลีถ้าปราศจากสันติภาพ สันติภาพเหรอ มีมิตรภาพใช้ไปก่อนได้ไหม เธอมาไกลขนาดนี้เพราะต้องการจะบอกเรื่องนี้เหรอ เธอคิดว่าพวกเราจะไปคุยกับมันได้ เจรจากับพวกก่อจาได้แต่ที่ฆ่ากันมาขนาดนี้เนี่ยนะ เสียใจ ฉันก็ไม่เอาด้วยหรอก ไม่ว่าเธอจะมีเวทมนต์หรือวิชาอะไรกันทั้งนั้นน่ะ
อาตุมา ผมคิดว่าคุณอยากจะช่วยเราอะผมไปเจอหัวหน้าของพวกก่อจานละเธอไม่อยู่เรื่องง่ายๆเด้
แต่เราก็ลองลองดูถูกไหม ลองดูก็ไม่เสียหายนี่ในเมื่อเราต้องตายอยู่แล้วอะ อยากดูไหมอนาคตของคุณนะ
ชิระ เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
เหลือเชื่อจริงๆ เป็นไปได้ไง เธอไงที่เป็นคนทำเรื่องนี้นะ ตั้งใจดูดีๆนะ อ๋อ อ๋อ
เธอเห็นอะไรเนี่ยบอกกันบ้างสิ
จ้า ฟังที่ฉันพูดดีๆนะ จะส่ง messenger มาให้หัวหน้าของพวกมัน เราจะเรียกประชุมกันสักหน่อย
จะเรียกประชุม เดี๋ยวนักแกรนพาเชาเราส่งไปกี่คนกี่คนมันก็ฆ่าทิ้งหมดเลยอะ
ไม่คราวนี้มันต่างกันออกไป บอกพวกเขาว่า พวกเราจะยอมแพ้
เอ้ยอะ ไม่ต้องบอกนะกู แล้วชิราชเชื่อจริงๆกันวะเนี่ย แค่เห็นแค่นี้เรา โอ้ทุกอย่างกลับตาลปัตรจะหยุดดื้อๆกับสงครามนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ my god สงสัยจะต้องไปเจรจาสงบศึกแล้วมั้งเพราะชิราบอกว่าจะ ไปยอมแพ้ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแต่ในนิมิตเห็นแค่เบลลี่เห็นชาน่าอยู่มีความสุขดีแบบ ไม่มีเราไม่มี ไซฮิตี้ไม่มีชิระไม่มีคนอื่น มันจะจบแค่นี้จริงเหรอวะ งั้นเดี๋ยวเราตกไปที่ยอดเขานะฮะ เดี๋ยวขอจัดการธุระปะปังก่อน
We'll hold down the fort. Shut.
ไม่นึกไม่ฝันว่าจะติดต่อมาอีกนะเนี่ย จะยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
ฉันก็คิดว่าเธอคงจะเบื่อกับสงครามบ้าๆที่เราเหมือนกันเนอะเธอก็รู้ดิว่าสวาดอเจออะไรอ่ะ เธอไม่ต้องการให้เราไปถึงตัวหมอผีชาวแพ็กซ์ทำไมกันเนี่ย
มีใครให้ดูฝันไร้สาระแบบนั้นอีกอย่างนั้นเหรอ ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว เธอมาเพื่อจะช่วยเรานะ พวกเราทุกคนเนี่ย แกรนมาเชล กูดแมน เธอกับฉันไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่เราใช้เวลาเสียเวลาตั้งมากมายเพื่อตามฆ่ากันเอง เธอจะโหสิเรื่องนี้ให้กันอย่างนั้นเหรอ ความคิดแค้นความเจ็บปวดล่ะ
ฉันก็จะขออโหสินี่ไง ความรู้สึกอะไรพวกนั้นเนี่ย ยังมีความหวังอยู่ แต่ฉันน่ะเห็นมาแล้ว ทำให้ฉันรู้ว่า เธอเองเนี่ยก็จะเลือกเส้นทางนี้เหมือนกันเนี่ย ถ้าไม่งั้นพวกเราก็ต้องตายในพายุลูกนี้ หรือเราจะยุติสงครามนี้กันล่ะ แล้วรักษาเผ่าพันธุ์ของพวกเราเอาไว้ ช่วยกันไง ไม่มีใครหน้าไหนรักษาเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้อีกแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์น่ะสูญพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้ว เธอจะมาแค่ดาวดวงนี้เพื่อทำเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอเราเกิดเพื่อมาฆ่ากันต่างหากล่ะ โอ้
ชิร่า อย่าเสียเวลาเป็นคนดีเลยชิร่า อนาคตของเธอในดาวอีนอชเนี่ยไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว เธอกับฉันน่ะเส้นทางเดินมันต่างกัน พวกฉันน่ะวิวัฒนาการและถูกเลือกโดยพลังอโนมาลี พายุลูกสุดท้ายได้มาเพื่อแก้แค้นให้ดาวดวงนี้ หลังจากนั้นก็จะมีคนกับพวกเราเกิดขึ้นอีกมากมาย
ชิร่า ชิร่าไม่ ไม่ ชิร่า
ฮะ ฉันเห็น แบบนั้นจริงๆนะ
เธอจะมาตายที่นี่ไม่ได้นะ
ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่เคยบอกนาย ว่าฉันดีใจแค่ไหนที่นายกลับมา เมื่อ30 ปีที่แล้ว
ไม่ ชีล่า เฮ้ย ไอ้แซคที่หลวงเจ๊ไปแล้วอ่ะรีบเราระบุโจมตีเราต้องไปแล้วดอก ไม่ ถึงเวลาที่จะจบสงครามนี่สักที อยู่ในชิเกา ไม่ว่าแกจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามฉันจะตามหาแกและฉันจะจบชีวิตแกซะ
นี่ไอ้แซค มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นั่นน่ะ
พวกมันฆ่าชีราเด้ออะไรนะ โอ้ไม่นะพระเจ้า
ฉันไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องขอยอมแพ้ด้วย
ช่างเรื่องนั้นแม่งสิตอนนี้ฉันจะตามหาเยนั่นและฉันจะฆ่ามันซะ
จะทำอะไรก็รีบทำไปจะมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย อิเรชิเกา ฉันจะฆ่าแกให้ได้ในวันนี้ ไม่ เกือบตาย เยอะจังเว้ย อีกด้วยบ้าเอ้ย เฮ้ย อะไร ชอบว่าขวางจริงๆมึงตายไปซะ
ไอ้แซ็กพายุมันมาแล้วเนี่ยพวกเราจะแข็งตายอยู่แล้ว
ฉันจะไม่มีทางหยุด
ไอ้แซ็กขอร้องล่ะกลับมาหาเราเถอะ เราชนะมันไม่ได้ถ้าเราไม่มีนายนะ
ไม่จนกว่าจะฆ่าทางด้านให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้ อุ้ย อุ้ย จิระ แกแค่ได้จิระ เรสเกลมันอยู่ไหนเนี่ย พวกมึงอยากตายนักกันหรือไงวะฮะ ขวางอยู่ได้ อย่างนี้สิเกา แกส่งใครมาฉันจะฆ่าให้หมดฉันจะตามล่าชีวิตแก เข้ามาสิ อยากตายนักมันก็เข้ามากันเลย ฉันจะฆ่าพวกแกหมดทุกตัว สงครามที่มันต้องจบในวันนี้ ฉันมีกระสุนแจกจ่ายให้พวกแกได้ทุกตัวก็แล้วกันนะเอามาเลย เฮ้ย อย่าคิดว่าพวกแกจะหยุดฉันได้เลย ลูกศรคืออะไรวะอ๋อโอเค อี
ไม่ ไอแซคอย่าไปเลยนะ เงาของริชเกาเนี่ยจะฆ่านายนะ นายจะตายได้นะ ไอแซคฉันเห็นนะ
เอ้าชาน่า ตายแล้วเธอหมดสติไปแล้วอ่ะไอ้แซครีบกลับมาด่วนเลยเธอหมดสติแล้วนะเพื่อนจะทำไปได้ นี่ที่ฉันน่าบอกแล้วเนี่ยเรื่องมันจะจบแบบนี้ บอกแล้วฉันน่าวิ่งตามมา กลับไปได้เปลี่ยนเลย เราต้องไปทำลายพวก กองทหารของมันนะครับลงเข้าไปไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรวะ กับอัตบ้านะครับที่ได้ทำให้แกรนด์มาเชลหรือว่าชิร่านะครับได้เห็นนิมิตขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ได้ชักจูงเธอให้เธอเนี่ยยอมแพ้ในสงครามนี้เพื่อเลือกเส้นทางที่ถูกต้องนะครับชิร่าก็ได้ไปเจอเรสเกลโดยที่เสนอว่าจะยุติสงครามนี้สุดท้ายก็ถูกฆ่าอย่างเลือดเย็นนะครับโดยที่ไม่ยอมเจรจานะครับตอนนี้เราจะต้องไปแก้แค้นและจบสงคราม ที่นี่ในวันนี้นะครับผมแต่วันนี้ไม่จบติดตามกันต่อ part หน้านะครับกับ Outriders Worldslayer ดูซิว่า part หน้าดีตอนจบหรือเปล่าจะเป็นอย่างไรแล้วนิมิตที่เห็นนั่นจะเป็นเช่นไรจะเป็นตามที่ชิร่าได้เห็นหรือเปล่ามาให้กำลังใจ ไอแซคแล้วก็ทีม Outrider กันต่อ part หน้าเลยครับ part นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่กับ Outrider Worldslayer ได้ใหม่ทางช่อง The pkubso Channel ช่องนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย part นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย